สวัสดีครับ วันนี้นะครับ บริษัทซันโวเคมิคอนนะครับได้มานะครับ ดูแปลงข้าวโพดนะครับ ตัว DN เก้าแปดแปด นะครับ ที่บ้านโลโคนะครับ วันนี้นะครับเราพามาดูแปลง เก้าแปดแปด ที่ เอ่อที่ปลูกในพื้นที่สูงนะครับ ความชื้นสูงณสภาพตอนนี้ก็คือฝนตกอยู่เลยนะครับ นี่คือตัว ดี เอ็น นะครับ เก้าแปดแปด นะครับ ปลูกอยู่เอ่อก่อนถึงทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ฝักใหญ่นะครับ ดูจากทรงฝักนะครับทรงต้นนะครับ ดูจากภาพได้เลยนะครับข้าวโพดตัว เก้าแปดแปด ตัวนี้นะครับ อายุประมาณ แปดสิบ วันนะครับ แปดสิบ วัน เห็นนะครับ เห็นลูกค้าว่าน่าจะหักประมาณปลายเดือนนี้นะครับ ก็เลยเข้ามาสำรวจพื้นที่นะครับ ดูจากทรงฝักนะครับ จะดูว่ามันเสมอกันมากนะครับ มีขนาดใหญ่นะครับ บางต้นได้สองฝักเลยนะครับ เท่าที่ที่เราดูแล้วนี่ครับนี่เห็นไหมมีหนึ่งฝักแล้วก็ฝักสองนะครับ ฝักสองนี่คือได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเสียนะครับ ส่วนนะครับ ส่วนเรื่องลำต้นนะครับ อาจจะแข็งแรงนะครับ ใหญ่นะครับ ต้านทานลมนะครับ เหมาะสำหรับพื้นที่ราบและพื้นที่สูงนะครับ นี่คือดูต้นนะครับ ก็น้องๆแขนผมนะ เล็กกว่ากันนิดเดียวนะครับ เล็กกว่ากันนิดเดียวจริงๆ ก็ฝากไว้ครับตัว เก้าแปดแปด นะครับ ทนความชื้นนะครับ ทนแล้งนะครับ ได้เนื้อนะครับ ฝากไว้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ